แล้วก็มี Z Edition สีขาวนะคะแม็กหล่อยางใหม่สเกิร์ตรอบตัวคันนะคะสำหรับ Z Edition คันนี้นะ แล้วก็นะคะมีนะคะไททันอ่าไม่ใช่นะคะไททันพลัสตัวเตี้ยนะคะใช่แหละไททันพลัสตัวเตี้ยนะคะ คันนี้ก็เป็นปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะคะสำหรับไททันพลัสตัวเตี้ยนะคะ ก็จะมีนะคะเป็นนะคะ Hilux Revo Z Edition นะคะ ขาซิ่งขาแซดไม่อยากให้พลาดนะแล้วก็สี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะเป็น Toyota Revo นะคะแล้วก็เป็นนะคะ อ่านิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อยนะคะคุณลูกค้าค่ะ สำหรับนะคะคุณลูกค้าที่กำลังมองหานะคะรถนะคะ อ่าพร้อมใช้นะคะราคาสบายสบายนะคะแล้วก็ที่สำคัญจัดง่ายมากๆนะคะที่นี่นะจัดง่ายอนุมัติเร็วนะคะหาอยู่ก็ไม่อยากให้พลาดนะคะ อ้าวถ้าสมมติว่านะคะ ลงจากเทรลเลอร์เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเซลล์กุ้งนะคะอัปเดตนะคะราคานะคะพร้อมรุ่นพร้อมรายละเอียดให้แฟนเพจ เอฟ ซี นะคะได้ดูได้ชมก่อนใครนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะเป็นบรรยากาศสดๆที่หน้าโชว์รูมกันนะคะอากาศก็ร้อนมากเลยค่ะเซลล์กุ้งขอหลบแดดแป๊บนะคะ อ่าสำหรับนะคะอ่าตอนนี้นะคะอ่าแฟนเพจ เอฟ ซี กำลังชมไลฟ์สดนะคะของเซลล์กุ้งนะคะเราอยู่ที่นะคะเจ๊คำปุนยูสคาร์นะคะเพราะว่ามานะคะอาทิตย์ที่แล้วหนึ่งเทรลเลอร์นะคะขายหมดแล้วนะคะ อ่าช่วงนี้นะคุณลูกค้าค่ะขายดีมากๆนะคะขนกันมาทุกวันนะ แต่ที่นี่นะคุณลูกค้าค่ะรถจอดไม่นานจอดไม่นานนะขอย้ำนะว่ารถที่นี่จอดไม่นานนะคะ อ่ะสมมุติว่าคุณลูกค้านะคะโอ้ยบอกว่า จองก่อนเลยนะคะจองอยู่บนเทรลเลอร์ก็มีนะคะครั้งก่อนเนี่ยนะคะรถยังไม่ลงเทรลเลอร์นะคุณลูกค้าเห็นในไลฟ์สดนะโอนจองตั้งแต่อยู่บนเทรลเลอร์ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าที่นี่ขายเร็วมากนะคุณลูกค้าที่เคยเข้ามานะก็ทราบอยู่แล้วนะคะว่าที่นี่นะคะ จัดง่ายมากๆนะแล้วก็ที่สำคัญนะเซลล์กุ้งก็ดันดันนะคะดันเคสนะ ให้คุณลูกค้านะได้ผ่านง่ายๆนะคะฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทแล้วก็ไม่ค้ำแล้วก็ที่สำคัญนะคะรับโปรโมชั่นนะรับกันไปแล้วหลายท่านนะสำหรับแฟนเพจ เอฟ ซี นะคะช่วงนี้นะไม่ว่าจะเป็นแคปไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูตอนเดียวหัวเดียวนะคะก็มีเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะให้คุณลูกค้านะได้จับได้จองก่อนใครนะเซลล์กุ้งอัปเดตอัปเดตก่อนเพื่อนเลยนะ อ่ะวันนี้เข้ามาเจ็ดคันนะเข้ามาเจ็ดคันนะไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้ไม่ว่าจะเป็นแคปไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูนะคุณลูกค้าค่ะไม่อยากให้พลาดนะคะรุ่นไหนยี่ห้ออะไรอยู่นะคะโอนจองหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะโอนจองแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะคุณลูกค้ารับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทนะคะคันแรกของเรานะคะเป็นนะ Toyota Hilux Revo Z Edition ปี สองพันสิบเก้า แม็กล้อยางใหม่นะคะโอ้โหสวยงามมากๆนะคันแรกของเราผ่าน ไปแล้วนะคะสำหรับ Hilux Revo Z Edition ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ขายดีมากๆนะ Z Edition นะคะซิ่งขาแซดนะก็ไม่อยากให้พลาดนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฝากเบอร์โทรทิ้งเบอร์โทรทักแชท add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะที่นี่ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทนะคะหาอยู่นะคุณลูกค้าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะ อ่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฝากเบอร์โทรทิ้งเบอร์โทรได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะรถก็กำลังทยอยนะคะลงจากเทรลเลอร์นะคะกำลังทยอยลงแล้วนะคะทุกคันนะคะเดี๋ยวเซลล์กุ้งนะคะจะอัปเดต ให้แฟนเพจ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมนะคะก่อนใครนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วนะคะจองกันตั้งแต่อยู่บนเทรลเลอร์ จองกันตั้งแต่อยู่บนเทรลเลอร์นะคะจองได้ตั้งแต่อยู่บนเทรลเลอร์ได้เลยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะเข้ามาใหม่เจ็ดคันนะเข้ามาใหม่เจ็ดแปดคันนะคะสวยทุกคันนะ สวยทุกคันค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่นี่นะคะไม่สวยไม่เลิศเราไม่ขายนะ นอกจากรถสวยไม่พอจัดง่ายอนุมัติเร็วนะคะเงื่อนไขก็ไม่ยุ่งยากนะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะวันนี้ก็สวัสดีวันเสาร์นะคะวันเสาร์นะคะเสาร์อาทิตย์พักผ่อนไม่ได้ไปไหนคุณลูกค้าเสาร์อาทิตย์พักผ่อนไม่ได้ไปไหนนะคะก็นะคะมาดูรถสวยๆนะคะมาสัมผัสออปชั่นนะคะเข้ามาหาได้นะคะเข้ามาหาได้นะมาเข้าห้องน้ำนะคะมากินน้ำได้นะคะ อ่ะสำหรับเบอร์โทรเซลล์กุ้งศูนย์ แปด สอง หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่งนะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคุณว่าสอบถามกันเข้ามาได้นะคะใจดีใจดีนะคะสำหรับเซลล์กุ้งไม่เวียงไม่วีนนะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะอ้าวคันที่สองนะคะคันที่สองมาแล้วนะคะ โอ้โหฟูดฟาดนะคะฟูดฟาดสวยงามมากๆนะคะผ่านไปสองคันแล้วนะคะผ่านไปสองคันแล้วนะคะ อันนี้ก็ดูดูคนสวยก่อนเนาะให้ดูคนสวยก่อน ระหว่างรอรถจากเทรลเลอร์ดูคนสวยนะคะ สองคันสองคันนะคันแรกเป็น Z Edition นะคะแม็กหล่อยางใหม่โอ้โหวันนี้มี Z ปีสิบเก้าค่ะ Z Edition คันแรกนะคะลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวลงมาอีกสามคันเดี๋ยวพาไปชมนะคะเดี๋ยวหน้าดำ เดี๋ยวเป็นฝ้า แชร์แล้วค่ะ ไปยืนทำไม เจ๊บอกว่าไอ้ติ๋วไปยืนทำไมทำไมไม่พาไปดูรถเจ๊บอก <laughs> อ๋อดูแล้วใช่ไหม <laughs> อ่าเข้ามาแล้วนะคะทักทายแฟนเพจทุกท่านนะ ค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะเผื่อคุณลูกค้าเข้ามาใหม่นะคะตอนนี้นะคะเซลล์กุ้งก็มานะคะไลฟ์สดรอบพิเศษนะคะ เพราะว่านะคะวันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วหนึ่งเทรลเลอร์นะคะเอาคันที่สามคันที่สามนะคุณลูกค้ามาพร้อมนะคะ Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยนะปี สองพันสิบเก้า นะคะแม็กหล่อยางใหม่นะคะหล่อดำดุไปแล้วนะคะคันที่สามนะคะ ข้างในก็สวยนะเพราะนี่ที่นี่ขายแต่รถสวยรถถูกรถดีรถมีคุณภาพนะจ๊ะ จัดงานอนุมัติเร็วนะจ๊ะเข้ามาแล้วนะคุณลูกค้า อาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หารุ่นไหนยี่ห้ออะไรอยู่นะคะสอบถามได้สอบถามได้นะคะ ที่นี่การันตีรถสวยและดีที่สุดในชลบุรีนะคะ เอาสำหรับเอกสารนะคะสำเนาบัตรประชาชนนะสำเนาทะเบียนบ้านสลิปสามเดือนล่าสุด statement หกเดือนนะคะ ง่ายมากๆนะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่งนะคะอันนี้ก็เบอร์โทรเซลล์กุ้งนะคะ หารุ่นไหนยี่ห้ออะไรอยู่ก็เหมือนเดิมนะคะ เข้าไปดูได้นะคะที่ในเพจดีดีกู๊ดคาร์หรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์หรือว่าจะเป็นทางไลน์นะคะ อ่ะพิกัดนะคะพิกัดกันนิดนึงนะสำหรับเจ๊คำปุนยูสคาร์นะพิกัดอยู่เส้นชบสามศูนย์ศูนย์เก้านะคะเส้นสนามกอล์ฟบูรพาแหลมฉบังนะคะบ่อวินปากร่วมโรงโป๊ะนะคะจังหวัดชลบุรีนะคะอันนี้ก็เข้ามาใหม่นะสำหรับไฮรักรีโวปี สองพันสิบเก้า สองจุดสี่ เกียร์ manual cab ซิ่งราคาเบาๆ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะนี้ก็น่าใช้นะคะสวยงามพร้อมใช้นะคะ เดี๋ยวเซลล์กุ้งนะคะพาไปชมนะคะบรรยากาศ อ่าข้างหลังนะคะเพราะว่ารถเข้ามาจอดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพาไปดูไปชมก่อนใครนะคะคุณลูกค้า อาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะสำหรับนะคะช่วงบ่ายๆนี้นะคะ สวัสดีช่วงบ่ายๆนะคะสวัสดีวันเสาร์นะพรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์นะคะคุณลูกค้า ไม่ได้ โอ้โห ต้องขออภัยด้วยนะคะสัญญาณหายนะคะอาสัญญาณหายนะคะคุณลูกค้าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะสัญญาณขัดข้องนิดนึงนะคะ อาสวัสดีทักทายแฟนเพจทุกท่านนะคะ อยู่กับเซลล์กุ้งนะคะคุณลูกค้าค่ะเอาคันแรกนะคะคันแรกพาไปดูพาไปชมนะคะคันแรกเราอยู่ที่นะคะ Mitsubishi Triton นะ สองจุดสี่ Mild ปี สองพันสิบเก้า นะเป็นโฉม All New นะคะตัวนี้ก็เป็นโฉม All New เลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton นะคะ สองจุดสี่ Mild นะคะปี สองพันสิบเก้า หล่อดำดุนะคะสำหรับ Triton Plus ยกสูงนะชุดแต่งนะคะรอบตัวคันมาตรฐานศูนย์นะคะไม่ว่าจะเป็นแม็กนะคะไม่ว่ากระจังหน้านะคะไฟ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกนะคะสวยงามสปอร์ตมากๆนะคะสำหรับนะ All New Mitsubishi Triton Plus นะคะเป็น Open Cab สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเก้า สีดำมีเสน่ห์หล่อดำดุของเรานั่นเองนะคะสำหรับคันแรกของเรานะจ๊ะ อ่าสำหรับนะคะคันที่สองนะคะคันที่สองของเราเราอยู่ที่ Toyota Hilux Revo Z Edition นะคะโอ้สวยงามพร้อมใช้แม็กหล่อยางใหม่ออกไปไม่ต้องแต่งเพิ่มนะคะสวยงาม สองพันสิบเก้า นะมาพร้อม ที สามสิบเจ็ด ก้านตรงขอบ สิบแปด ออกไปไม่ต้องแต่งเพิ่มนะคะสำหรับ Z Edition ของเรานะคะมาพร้อมรถปีใหม่ไม่วิ่งน้อยการันตีศูนย์นะคะสำหรับคันที่สองเราไปดูคันที่สามกันนะคะคันที่สามนะเราอยู่ที่ Hilux Revo นะเป็นนะคะเขาเป็นเกียร์อะไรนะคะคุณลูกค้าค่ะ เอาเปิดประตูเข้าไปนะคะโอ้โหคุณลูกค้าค่ะเป็นเกียร์ออโต้ cab ออโต้นะคะ cab ออโต้เป็น open cab นะคะ cab เปิดได้นะเป็นออโต้นะคะอ้าวมาพร้อมนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะโอ้ยไม่เนาะ cab ออโต้ยกสูงนะคะเป็น Prerunner นะคะเป็น Prerunner นะคะคุณลูกค้า เราอยู่ที่ Hilux Revo นะคะ Smart Cab Prerunner นะคะยกสูงนะคะเกียร์ออโต้สีขาวนะคะปี สองพันสิบแปด นะคะ อ้าวนะคะคันที่สี่คันที่สี่นะคะเราอยู่นิสสันนาวาร่านะคะนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อย Caliber นะคะมาพร้อมแม็กหล่อยางใหม่เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ ไปดูก่อนนะคะว่าเกียร์อะไรคุณลูกค้าสำหรับ Caliber นะคะ เอ็น พี สามร้อย คันนี้นะคะ อ่าเป็นเกียร์ manual นะคะเกียร์ manual หก speed นะคะเป็นเกียร์ manual หก speed นะคะสำหรับ Caliber ของเรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะรถที่เข้ามาใหม่นะคะมีรถคันไหนนะคะเป็นรถในดวงใจแฟนเพจ เอฟ ซี กันบ้างหรือเปล่านะจ๊ะ อ้าวสำหรับนะคะคันที่ห้านะคะเราอยู่ที่นะคะ Toyota Hilux Revo นะคะคันนี้เป็นสี่ประตู Prerunner นะคะ ดูก่อนนะคะว่าเป็นเกียร์อะไรนะคะ ล็อกรถล็อกค่ะรถล็อก <laughs> อ่าสำหรับนะคะคุณลูกค้านะคะอ่าวันนี้นะคะเซลล์กุ้งก็มาไลฟ์รอบพิเศษนะคะอัปอัปเดตนะคะอัปเดตอัปเดตอัปเดตสำหรับวันนี้นะคะ คันนี้เป็น manual นะคะคุณลูกค้าสำหรับ Toyota Hilux Revo เป็นหกเกียร์นะคะเป็นเกียร์ manual นะไม่วิ่ง ห้าหมื่น นะสำหรับสี่ประตู Prerunner เกียร์ manual ปี สองพันสิบแปด นะคะรอดำดุนะคะหล่อดำดุนะคะ สำหรับคุณลูกค้าค่ะอันนี้ก็นะคะอยากจะแนะนำมากนะเพราะว่าสวยงามมากๆโอ้โหคุณลูกค้าแค่หน้ากระจังนี่โอ้โหหล่อมาก หล่อมากนะคะ อันนี้ก็คุณลูกค้าจองได้เลยนะคะ เพราะว่าหล่อมากนะคะเราอยู่ที่ Hilux Revo Z Edition นะชุดแต่งของเขามาเต็มคุณลูกค้าค่ะชุดแต่งมาเต็มนะคะมาพร้อมสีขาวมาพร้อมแม็กหล่อยางใหม่ทีสามเจ็ดก้านตรงขอบสิบแปดคุณลูกค้าได้สเกิร์ตรอบตัวคันได้สีขาวได้ Z Edition ปี สองพันสิบเก้า รถปีใหม่ใหม่ไม่น้อยสุดยอดของได้ โอ้เน็ตก็หายคุณลูกค้าคะเน็ตหายนะคะ ไปไหนไกลก็ไม่ได้นะคะเน็ตหายน่าสงสารนะคะ เซลล์ไส้แห้งนะคะเน็ตก็ไม่มี อ่าสำหรับคันนี้คุณลูกค้าคะ หาอยู่ไม่อยากให้พลาดนะคะเพราะสวยมากนะลูกค้าไม่จองเดี๋ยวเซลล์กุ้งจองก่อน <laughs> เราอยู่ที่นะคะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะคะ Z Edition ปี สองพันสิบเก้า ขาวสวยอวบนะคะหล่อมากโอ้อยากได้ ไม่อยากได้กันแฟนเพจ เอฟ ซี นะคะพลาดนะ จองหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ หล่อมากๆนะคันนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะสำหรับนะคันนี้เราอยู่ที่ Hilux Revo Z Edition ชุดแต่งมาเต็มนะมาพร้อมแม็กลอยยางใหม่ออกไปไม่ต้องแต่งเพิ่มคุณลูกค้าจองหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเลขเข้ามานะจ๊ะแม่ค้าใจดีอยากขายนะคะสำหรับคันนี้ได้สีขาวชุดแต่งรอบตัวคันนะมาพร้อมกระจังหน้าแต่งนะคะแล้วก็สเกิร์ตรอบตัวคันแม็กลอยยางใหม่โอ้โหโหลดมาเรียบร้อยนะ ออกไปนะคุณลูกค้าไม่ต้องแต่งเพิ่มนะคะ อ่ะเดี๋ยวเซลล์กุ้งจะอัปเดตราคานะสำหรับรถเข้ามาใหม่แต่ละคันนะตอนนี้หลบแดดก่อนนะคะ อ่ะสำหรับนะคะแฟนเพจ เอฟ ซี นะคะของเซลล์กุ้งนะเดี๋ยวเซลล์กุ้งนะคะจะอัปเดตนะคะรถที่เข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ Z Edition สามคันนะคะสวยงามมากๆนะคะเดี๋ยวอัปเดตราคาคุณลูกค้าสามารถจองรถได้เลยนะคะจองรถได้เลยนะคะ จองหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะรับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทนะรับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทนะไม่ต้องลงทะเบียนนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องตรวจสอบสถานะนะ มาออกรถรับเงินไปเลยนะ ทำอย่างเดียวนะคะทำใจ <laughs> เพราะที่นี่จัดง่ายอนุมัติเร็วนะคะต้องทำใจนะคะ เอาสำหรับรถนะคะลงมาเรียบร้อยครบทุกคันแล้วนะคะเดี๋ยวเซลกุ้งขอจบไลฟ์สดเพื่อจะไปถ่ายรูปอัปเดตลงเพจนะคะอ่าสำหรับนะสนใจคันไหนก็ทักแชท add ไลน์ได้เลยนะคะสำหรับไลฟ์สดช่วงพิเศษนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ